ท่านทั้งหลายจะได้พิจารณาตัวเองว่า ท่านมีจริยาเป็นคนอยู่ในระดับไหน สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำเข้าสู่เรื่องราว เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ คนสี่ประเภท ก่อนจะไปรับฟังฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ หลวงปู่ฤาษีลิงดำท่านเคยเล่าไว้ว่า คนที่เกิดมาในโลกนี้มีอยู่สี่ประเภท ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า 1. อุคติตันยู 2. วิปจิตัญญู 3. เนยยะ และ 4. ปทะปรมะ สำหรับอุคติตัญญู เมื่อฟังคำแนะนำแต่เพียงหัวข้อ ก็มีความเข้าใจและปฏิบัติได้ครบถ้วน วิปติตัญญู ฟังคำแนะนำแต่เพียงหัวข้อไม่มีความเข้าใจ แต่พอฟังคำอธิบายแล้วเพียงเล็กน้อย ก็มีความเข้าใจปฏิบัติได้ครบถ้วน เนยยะ คนประเภทนี้พอแนะนำกันได้ คือว่าแนะนำในด้านความประพฤติปฏิบัติ มีจริยาดี ถ้าจะมีมรรคผลก็แค่พระโสดาบัน สกิทาคามี ไม่มีโอกาสเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ก็มีอยู่ ส่วนปทะปรมะ เป็นคนที่มีอารมณ์เลวที่สุด คำสอนใดๆ แม้แต่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนประเภทนี้ไม่สามารถจะรับเอาไปประพฤติปฏิบัติได้ แม้แต่จะฟังกันอยู่ทุกวัน แต่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ยังประพฤติความเลวอยู่ คนประเภทนี้ แม้แต่องค์สมเด็จพระบรมครูก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือให้พ้นจากอบายภูมิได้ เป็นอันว่าคนประเภทนี้เป็นผู้มาจากอบายภูมิ แล้วก็เวลาตายก็จะต้องกลับไปอบายภูมิใหม่ เป็นอันว่ามืดมา แล้วก็มืดไป ฉะนั้น ในเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า คนที่เกิดมาในโลกนี้มีสี่จำพวก เมื่อพระองค์ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณใหม่ๆ ในตอนนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงปรารภถึงพระธรรมที่พระองค์ทรงบรรลุแล้ว เห็นว่าลึกซึ้งคัมภีรภาพมาก ยากที่บุคคลอื่นจะบรรลุได้ แต่อาศัยพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงบำเพ็ญบารมีมาเพื่อจะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ ให้เป็นผู้พ้นจากความทุกข์ จึงได้ใช้อำนาจพระพุทธญาณดูอุปนิสัยของสัตว์ ก็ทรงทราบชัดว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ มีจริยาด้วยกันสี่อย่างตามที่กล่าวมาแล้ว ฉะนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระประทีปแก้วจะทรงโปรดจึงต้องใช้อำนาจทิพจักขุญาณหรือพุทธญาณ พิจารณาอุปนิสัยของสัตว์เสียก่อน เมื่อองค์สมเด็จพระชินวรเห็นว่าท่านผู้นี้อยู่ในขั้นอุคติตัญญูก็ดี วิปจิตัญญูก็ดี เนยยะก็ดี สมเด็จพระชินสีเสด็จไปโปรด ถ้าพวกปทะปรมะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดินหลีกไป ไม่ใช่ว่าพระองค์จะไม่มีพระมหากรุณาธิคุณ ความจริง พระพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณ แม้แต่พระเทวทัตซึ่งเป็นยอดอกตัญญูไม่รู้คุณขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค พระองค์ก็ยังมีพระกรุณาธิคุณ ทรงแนะนำทุกอย่างเพื่อให้พระเทวทัตรู้สึกตัวให้เป็นคนดี จากที่กล่าวมาสาธุชนทุกท่านล่ะครับ ท่านมีจริยาเป็นคนอยู่ในระดับไหน 1. อุคติตัญญู ฟังคำแนะนำแล้วจำได้ทั้งหมด แล้วนอกจากนั้นก็รวบรวมกำลังใจ ของเราบทขยี้กิเลสให้เป็นสมุจเฉทปหานเป็นพระอรหันต์ได้โดยฉับพลันไม่ยากนัก 2. วิปัจจิตัญญู คนประเภทนี้ฟังหัวข้อไม่เข้าใจ ครั้นฟังคำอธิบายแล้วก็เข้าใจ สามารถจะนำพระธรรมคำสั่งสอนนั้นไปทำลายกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร เป็นพระอรหันต์ได้โดยไม่ช้า 3. เนยยะ ฟังแล้วปฏิบัติอันดับสูงไม่ได้ เป็นผู้เข้าถึงไตรสรณคมเป็นอย่างต่ำ คือเข้าถึงไตรสรณคมก็หมายถึงว่าศีลบริสุทธิ์ มีจริยาเรียบร้อย มีจรณะ15ครบถ้วนบริบูรณ์ มีบารมี10ครบถ้วน มีพรหมวิหาร4ครบถ้วน มีอิทธิบาท4ครบถ้วน แต่ว่ากำลังทั้งหมดอ่อน อยู่ขั้นปานกลาง อย่างดีที่สุดก็เป็นพระโสดาบัน กับสกิทาคามี ไม่สามารถจะเป็นอรหันต์ได้ สำหรับขั้นปทะปรมะ นั้นเลวแสนเลว แม้จะสอนสักเท่าใดก็ตามที เรื่องปฏิบัติตามคำสอนนี้ไม่มี มีนิสัยเช่นเดียวกับพวกลิงหลอกเจ้า หน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าดีเรียบร้อย ทำจริยาคล้ายจะเป็นบัณฑิต แต่ว่าสำหรับจิตมีนิวรณ์เป็นพาล คำว่าพาลก็แปลว่าโง่ คำว่าบัณฑิตแปลว่าผู้รู้ งานหลวงขาด งานราษฎร์เสีย หมายความว่าถ้างานส่วนกลางแล้วหนักก็ไม่เอา เบาก็ไม่สู้ คำแนะนำของครูบาอาจารย์ก็ดี เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็ดี พวกนี้ไม่ยอมประพฤติปฏิบัติ เรื่องเล่าชาวพุทธ เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ คนสี่ประเภท ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง